บเลย หัวกับตัวเท่ากันเลยอ่ะ หัว snowman อ่ะ ติ๊ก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 ชึบ ชึบ เออ ตัวมันไม่กลมอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว ทุบมัน This is a snowman. Hello hello ใครมาทำ snow กับพี่สุมั่ง นี่ ใครมี Help to Boy ที่บ้านนะขอหน่อยแล้ว นี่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 ทำตัวให้กลมๆก่อน อ่าฮะอ่าฮะ snowman snowman ตัวจ้อย นะ เอา snowman ที่นี่ก่อน ไม่อยากไปเก็บที่พื้นอะที่พื้นก็มีอยู่ snow อะ ทำตัวให้มันกลมๆ This is a snowman. นี่ เราทำอยู่บนรถของ ฝรั่งนะคะเนี่ย <laughs> ทำอยู่บนรถของฝรั่งนะคะเพื่อนๆ ฮัลโหล ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ มันมืดนะคะ แดดมันส่องจะไว้ทางนู้นกลัวมัน จะหงายท้องนะคะ ก็เลยมาไว้ตรงนี้นะคะ นี่ ได้ตัวแล้วนะคะ หัวนิดนึง หาน้ำแข็งใสแล้ว อร่อยดี A snowman เย้ เย้ เห็นไหมเห็นไหม This is a snowman เดี๋ยวเดี๋ยว ไปงดหันกล้องไปทางนู้นไม่ต้องมาหาพี่สุเออ หันไปหันไปหันไปหา snowman นู่นเห็นไหมเห็น snowman ไหมเออเห็นเห็นเห็น ได้แล้ว This is a snowman. นี่ เดี๋ยวมายากลับมาจากโรงเรียนนะคะ ก็จะเห็น snowman ที่คุณแม่ทำไว้นะคะ วันนี้มีแดดนะคะ แต่ว่า snow ยังไม่ละลายเลยนะคะ ก็ยังเหลืออยู่หน่อยๆเนาะ โน่นข้างหลังนู่นยังขาวอยู่เลยนะคะ ที่พื้น เดี๋ยวพาไปดู This is a snowman ค่ะ โอ้ยเพื่อนๆ เออเนี่ย นี่นี่นี่มาเห็นเม้นแล้ว Hello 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 โอ้ แต่ผมเป็นกลางคืนสวัสดีครับ หม่อมแม่ทำไร หม่อมแม่ทำอะไรเนาะวินัย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นบิ๊กซี เห็นแล้วเห็นแล้วนู่นเดี๋ยว เอา นี่ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบเที่ยงนะคะ เกือบเกือบเที่ยงแต่ว่าแดดนะคะแดดมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ หิมะมันก็เลยยังอยู่นะคะเนี่ย This is a snowman make snowman อยู่ข้างนอกก็ได้เนาะเนี่ย แต่ว่าหนาวนะ หนาวนะคะ มือเย็นนะคะ พาไปดู snowman ตรงนี้ พาไปดู snow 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 นี่ เต็มเลยนะคะ หน้าพื้นบ้านเลยนะคะ นี่ เมื่อกี้ไปข้างนอกมานะคะ ก็จะมีรอยรถเข้าออกตรงนั้นนะคะโชคดีนะคะที่รถเราอ่ะ ใช้โหมดsnow ได้นะคะ เป็นfour wheel drive เนาะถ้าไม่ใช่ four wheel drive นี่ยากนะคะ Make snowman ที่พื้นก็ได้นะคะเนี่ยยังไม่ละลายเลย เมื่อกี้พี่สุก็มาทำsnow อยู่นะคะ snowman เนี่ยค่ะ <laughs> เออสนุกอะไรเนี่ยค่ะ ยังไม่ละลายเลยอ่าฮะพรุ่งนี้เขาบอกว่าอุณหภูมิจะอยู่ประมาณพรุ่งนี้เขาบอกว่าอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ11-12นะคะ แต่วันเนี้ย-1 องศานะคะ เมื่อคืนเนี่ย-1 องศา หิมะตกเยอะเลยนะคะ น้องมายาก็ออกมาเล่นนะคะ พอดีวันที่21นะคะ เป็นวันเกิดของน้องมายาเนาะเขาก็บอกว่าโอ้ยหนูได้ของขวัญจากซานต้าดีมากเลย หิมะตกนะคะเขาได้เล่นหิมะนะคะในขาวเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว